เฮ้ย เจอทองด้วยว่ะพี่
ดูดีๆด้วยนะเว้ยว่าใช่ทองแท้หรือเปล่า เฮ้ย มัวทำอะไรอยู่วะ เดี๋ยวตำรวจก็มาหรอก พวกแกนั่นแหละมัวแต่แยกทองอยู่ได้
ก็มันแยกไม่ออกนี่หว่าเพ่
ทองแค่นี้ทำไมแยกไม่ออก
แยกไม่ออกหรอกครับ เพราะเราใช้ทอง AG ทองชนิดพิเศษที่เคลือบผงทองจากเยอรมัน 9 ชั้น ทำให้ไม่ลอก ไม่ดำ และเหมือนจนแยกไม่ออก ร้านทองหงหยูอี อย่าผมเชื่อร้านเขานะ เหมือนมาก